สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องของวายอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็อากาศร้อนมากๆนะคะพี่ปามก็เลยชวนทำอะไร
ไอติม
ไอศครีมมาเร็วเด็กๆมาทำไอศครีมกันวันนี้นะคะทำไอศครีมก็มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะพี่ปามนับดูซิวัตถุดิบมีทั้งหมดกี่อย่างครับ
หนึ่ง สอง สาม
เอ๊ะสวัสดีครับแล้วยัง
สวัสดีครับวันนี้พี่บัมจะมาทำไอติมนะครับ
วันนี้มัน รสชาติ
รสชาติชาเขียว
มีวัตถุดิบกี่อย่างครับผม
นมผงชาเขียว
มีอะไรบ้างนะครับผงชาเขีย
นี่นะ นี่
ว
นะครับ
แล้วก็
แล้วก็นมนะครับ
ไหน นมอะไรเขาเรียก
นมข้นหวานครับ
นมข้นหวานถูกต้องแล้วก็มีอะไรอีกครับ
นมอีกหนึ่งอันครับ
อันนั้นเขาเรียกว่าวิปปิ้งครีม โอเคครับ
มาทำกันเลยครับ
ทำกันเลยเหรอ
ทำกันเลยครับ
นี่นะคะก็คือวัตถุดิบของเรานะคะก็มี3อย่างนะคะวัตถุดิบหลักก็คือวิปปิ้งครีม2ก็คือผงชาเขียวเพราะเราจะทำรสชาติชาเขียวนะคะทุกคน3ก็คือนมข้นหวานนะคะตอนนี้คืออะไรอ่ะเจ้าปื้ม ทำอะไรอ่ะแอบกินเหรอ ครับขั้นตอนแรกใส่อะไรพี่บาม
ผงชาเขียว
เอาใส่ไปเลย ว้าว เทไปเลยไหม เทไปเลยไหมง่ายดีเอา
ไปเลยครับ
ยกเทบุ้มลงไปเลย เอาช้อนออกก่อนสิลูก วางไว้ก่อนวางไว้บนyes โอเค เทบุ้มไปเลย ผงชาเขียวใส่ในวิปปิ้งครีมไปเลยนะคะวันนี้ของเราใช้วิปปิ้งครีมของ ขวดสีม่วงกล่องสีม่วงนะคะ คนให้มันเข้ากันเลย ไหนเชฟพูดอะไรอีกไหม เชฟพูดบ้างสิ เชฟพูดอะไรบ้าง เดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจนะว่าเชฟทำอะไรอยู่ เชฟตัวน้อย
ไอติมครับ
ทำอะไรนะครับเชฟตัวน้อย
ไอติมครับ
ทำไอติมเหรอครับ
ใช่ครับ นี่ก็เชฟ
ไหนเชฟอีกหนึ่งคนไหนดูซิ
นี่
เชฟเหรอครับอุ้ยเชฟจอมกวนเราก็คนให้มันเข้ากันไหม
เข้ากันเดียวครับ
แล้วก็ใส่อะไรต่อครับพี่
นมครับ
ใส่เลยใส่หมดเลย เทบุ้มลงไปเลย วันนี้เราใส่นมน้อยนะคะ ใส่ไปแค่ ไม่น้อยมั้ง 100 กรัม <laughs> ใส่นมไป 100 กรัมนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีม ทั้งหมด 300 กว่าๆนะคะ แล้วก็ผงชาเขียว 40 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองสูตรนี้ให้นะคะ ถ้ามันอร่อยทุกคนอาจนำไปทำตามได้ รอดูจบคลิปนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่า เชฟทำอะไรอีกครับ ต้องคนให้เข้ากันเหรอครับ
ต้องคนให้เข้ากันครับ
โอ้โห เชฟ สุดยอดมากเลย ยังไม่เข้ากันเลย มันยังมีผงจุดๆๆๆอยู่เลย ผงของชาเขียวอะลูก สวัสดีครับเรายัง สวัสดีครับ เรากินไอศครีมของพี่ปาล์มนะ ไหนเชฟ เชฟต้องขึ้นตีให้มันขึ้นฟูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเชฟปาล์มก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว้าย เด็กขึ้นบนโต๊ะค่ะทุกคน เด็กอะไรอะขึ้นบนโต๊ะ ฮะ เด็กขึ้นมานั่งบนโต๊ะได้ยังไงกัน ดูกล้องก่อนเลยว่าตัวเองขึ้นมานั่งบนโต๊ะได้ยังไง ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ตีให้มันขึ้นฟูหน่อยนะคะ มันจะได้ละมุนตอนมันเอาไปแช่แข็ง ปาล์มบังแม่หมดเลย เอาซ้อนกันได้เลยนะเนี่ย เอาซ้อนได้ อร่อย ทำอะไรกันอ่ะ อร่อยไหม อร่อย ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีตะกร้อมือ เอ้ย ตะกร้อไฟฟ้าใช้ได้นะคะ ประหยัดเวลา แต่วันนี้เราจะทำให้ดูเพราะว่า ใครที่มีตะกร้อมือก็สามารถทำได้ แต่ว่าเราก็จะเสียเวลานิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็เสียพลังงานแขนมากตอนนี้ปวดแขนมากๆเลย ทำอยู่คนเดียวอะ เชฟไม่ช่วยเลยอะ ตะกร้อมือจะพังแล้ว ทุกคนสรุปเรายอมแพ้นะคะ เรามาใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ เพื่อประหยัดเวลาด้วยแหละ เดี๋ยวเรา
ฉันบัตตา ฉันบัตตา จ้าจ้าโกลาตาตาโกนี ยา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 ย วังวุงวังวิ่งวังวุงวังวิ่ง
โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือเนื้อที่เราตีได้มานะครับ นี่มันก็จะละมุนนุ่มๆ ดูแบบนุ่มๆอ่ะ แบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเคาะเคาะเคาะก่อน ว้าว ว้าว
มันยูทูบเลย
ฮะ
มันยูทูบเลย
โอ้โหโอ้ no no
ทูบ
โอ้
เลย
โหโอ้ no no เดี๋ยวมันแตก แตก เอาถ้วยมา เอาถ้วยมาเด็กๆ เอาถ้วยมา เอาถ้วยมา นู่นนู่นถ้วยสีขาว เอาใส่ไป โอเค วางไว้ตรงนี้ครับ ตอนต่อไปเราก็เททุกอย่างที่เราทำผสมกันไว้ลงไปใน
ห้องของหา
ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะทุกคน โอเค ใส่ลงไปเลยจ้า จ้า ส่งไปเลยจ้า เทไปเลยจ้า แล้วนี่มันก็บังหน้ามามีหมดเลย ว้าว ว้าว รสชาติอะไรเนี่ย
จะเขียววะ
ชาเขียวใช่ไหม ชาเขียว ชิมไหม ชิมไหม เอาชิม โอ้โห โอ้ ทุกคน ตอนนี้ข้างกล้องนี่คือแบบว่า เด็กแอบชิมของเราหมดแล้ว <laughs> นี่ครับ อุ้ยอย่าจิ้มแล้วพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ต้องกินแล้วนะ ให้มันเป็นไอติมก่อน เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะลูก โอเค และตอนนี้นะคะทุกคน เราก็เสร็จสิ้น เราก็เกลี่ยให้มันเรียบนะคะ และนี่นะคะ คือสิ่งที่เราได้ เราก็เกลี่ยให้มันเรียบ และตอนนี้เด็กก็ อะไรอ่ะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร อะไรกัน โห ไม่ไหวเลยครับเด็ก เราใส่ท็อปปิ้งอะไรกันดีครับพี่ปั๊ม เราใส่ choc chip ดีไหม โรยข้างหน้า ดีไหมปั๊มวะ เดี๋ยวเราจะมาหา choc chip นะคะ แล้วเอาไปใส่ข้างบนไอศครีมของเรากัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกก่อน ว้าว choc chip ของเรามาแล้วนะครับ นี่คือ chocolate chip ของเรา เดี๋ยวเราจะใส่มันลงไป นี่เปิด
แค่ให้บ้ามั่งนะเมื่อกี้
ตอนนี้คือผู้ช่วยของเรากินกันอย่างอร่อยอร่อย ไม่มีใครช่วยแม่แล้ว เขาชิมกันใน อันนี้ก็คือ chocolate chip ของเรา เราก็จะโรยลงไปเลย
เอ๊ะไม่ มัน
โรยลงไปเลย โรยลงไปเลย ลงไป Oh my god no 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 โอเค ทุกคน ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ no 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 ตอนนี้เราก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็น ข้างล่าง ข้างล่าง ชั้นล่างสุดเลยครับ เปิดให้หน่อย ดึงออกมาให้หน่อย ดึงชั้นมันออกมาให้หน่อย yes โอเค แล้วเราก็จะใส่ไอศครีมลงไปในนี้ จะใส่ไป เรารอ 6 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้กินไอศครีมแล้วใช่ไหมเด็กๆ
ใช่
โอเค
จะมองได้ดีเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
ไง
ทำไมมอมแมมแบบนั้น ทุกคนเราก็ใส่ลงไปใน ตู้เย็นแล้วนะคะ ชั้นล่างสุดมันก็จะให้ความเย็น เราจะรอถึงประมาณ 6 ชั่วโมง แต่ถ้า รีบนะ ประมาณ 4 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เราค่อยเปิดดูเอา ถ้าไม่10ภายใน 4 ชั่วโมง มันยังไม่เซ็ตตัว มันยังไม่แข็งตัว เราก็รอต่อไปถึง 6 ชั่วโมง เราก็จะได้กินไอศครีมอร่อยๆ รสชาติอร่อย ใครบอกว่าไม่อร่อยนะแม่ตีนะ ดูนี่ขนาดยังไม่เป็นไอศครีมนะ พี่ปาล์มกินขนาดนี้ น้องปลื้มกินขนาดนี้ อร่อยแน่นอน confirm มาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครบเวลา 4 ชั่วโมงแรกแล้วนะคะ ที่เราเอาไอศครีมใส่ในตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะมาเปิดพร้อมๆกันนะคะ ว่าเวลา 4 ชั่วโมงนั้น จะ แข็งตัวเซ็ตตัวแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเด็กไปเปิดตู้เย็นแล้วนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> เอาไอติมออกมา นี่นะคะทุกคน เราเอาออกมาแล้ว นี่คือหน้าตาไอศครีมของเรารสชาติชาเขียวนะคะทุกคน แล้วเราจะมาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามันแข็งหรือยัง มาค่ะ เรามาเปิดกันดูนะคะ ตอนนี้คือมันใกล้จะค่ำแล้วนะคะ เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้ว เราก็เลยต้องเปิดไฟช่วยนะทุกคน เฮ้โอเค มุมนี้คือดี มาเรามาเปิดกันพร้อมๆกัน
อุ้ย
เดี๋ยวเราลองจิ้มดูก่อนนะ มันยังกินไม่ได้ค่ะทุกคน มันยังไม่แข็งตัว มันยังไม่แข็งนะคะ รออีก น่าจะเป็น 6 ชั่วโมงแหละ กว่าจะกินได้ งั้นเดี๋ยวเรามากินกันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ กินวันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่แข็งแล้ว ถ้ารอให้ครบ 6 ชั่วโมงมันก็ค่ำพอดี กินไม่ได้แล้ว ต้องกินพรุ่งนี้ โอเคไหม โอเคไหมพี่ปามบอกกับกล้องก่อน โอเคไหม กินพรุ่งนี้นะครับ โอเค กินพรุ่งนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินให้ดูนะครับ บอกเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินให้ดูนะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินให้ดูนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ดูในนี้สิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะได้กินแล้วจริงๆใช่ไหม
ใช่
มันก็น่าจะแข็งแล้วแหละ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าถ้ารอให้ครบ 6 ชั่วโมงมันก็ติดค่ำนะ ว่าก็ไม่อยากให้เด็กๆกิน นี่ออกกันมาแล้วเหรอ
โอ้
มา มามีช่วย มามีช่วย เดี๋ยวมันหล่นแตก สวัสดีครับเลยยัง
สวัสดีครับ
มาค่ะทุกคนวันนี้
มาครับ
เราก็จะได้กินไอศกรีมของเราที่เราทำไว้เมื่อวานแล้วนะคะตกลงคือเมื่อวานเราไม่ได้กินใช่ไหม
ลองกินดูนะครับ ใช่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันแข็ง
เพราะว่าเมื่อวานมันไม่เซ็ตตัวมันยังไม่แข็งวันนี้เราก็จะได้มัน <laughs> อะไรอ่ะ
พ่อ
มาค่ะ เราจะมากินไอติมกัน
พี่บังกินไอติมนี่
และนี่ก็คือไอศครีม เห็นไหมเห็นไอติมไหม เห็นไอติมไหม เห็นไหม โอเค มาค่ะ เราจะมาตักไอศครีมกันนะคะทุกคน
พ่อ
ไม่คุยแล้ว บอกเลยปั๊มจะกินไอติมแล้วนะ
บัมจะกินไอติมแล้วนะ
ว้าว
ว้าว
ไอศครีม ไอศครีม ไอรับขยับหน่อย ไอศครีม
ไอครีม I love ไอครี
ว้าว
ม ว้า แวะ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 
ว้าว
ว้าว
นี่คือไอศครีมของเรานะคะ
ไม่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  no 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 no
ไอศครีมของเรารสชาติชาเขียว กินมาก เอากี่ก้อนครับ เอา4ก้อนเลย
เอาสี่ก้อน พี่บัมเอาสี่ก้อนครับ เอาแบบนี้เลยนะของเบบี้ปาม
หวาน หวานมาก
ให้เบบี้บัมด้วย
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแช่ตู้เย็น
มามา มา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 
ทุกคนคะ และนี่ก็คือไอศครีมของเรา เอามา อร่อยไหม อร่อยไหมบอกก่อนเร็ว อร่อยค่ะทุกคน มันนุ่มมาก ละมุนมาก แต่เราต้องลดความหวานหน่อย เพราะว่ามันหวานนำ มันหวานโดดเลยอะอร่อยไหม เมื่อมันอร่อยไหม อร่อย อร่อยไหม ยำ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  เดี๋ยววาจะชิมให้ดูนะคะ ว่ามันอร่อยไหม นี่ โอ้ เอาน้องก่อนก็ได้เอา
มัมมัมมัม มัมมัมมัม
เอาพี่ก่อน เอาคราวนี้ถึงคิวแม่ชิมแล้วจริงๆนะจ๊ะ คำโตๆ เย็นเดี๋ยวฟัง มันหวาน มันหวานเกินไป ถ้าเราทำนะ เราต้องลดนมนะคะทุกคน แนะนำให้ลดนม มันหวานเลยแหละ แต่มันนุ่มมาก
อร่อย มามามา
ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด
กดแชร์กดกระดิ่งกดให้เราด้วยนะคะกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไอศกรีมของเราอร่อยไหม อร่อยนะ แต่ว่ามันหวานเกินไปเนาะ เรากินได้วันละนิดพอนะ เดี๋ยวเป็นเบาหวาน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย ปื้มบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
มามา มีแต่ครีมอยู่ข้างในน้ำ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  น้ำจริงนะ น้ำจริงไอศครีมน้ำน้ำ
หมดแล้ว
น้ำจริงไอศครีมใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
บ๊ายบาย